มัน 305
305
เออ 305 มันออก 05 นั่น
มันออก 605
เออ 605 นั่น มันก็ซื้อข้างล่าง โอ้ เลขใต้ดินก็ถืกเลย
ครับ
05 ตัวนั้น
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาตามให้เราเด้อนะครับ สำหรับแนวทางหลวงตาแต้มนะครับ ไปใส่น้อยเนาะ อยู่มาน้อยเนาะ หลวงตา หลวงตา หลวงตาครับ มาแต่ไสเนาะ เห็นเนาะ หลวงตาเนาะ นมัสการครับ หลวงตามาแต่ไส ผมเอิ้นหาอยู่บางหันน่ะ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดด้วยไส
โบสถ์นี่
นี่ในโบสถ์
แม่น
โอ้ พุ้นน่ะ ทำความสะอาดในโบสถ์ ว่าได้มาหาหลวงตาอยู่สองสามงวดเลยเด้นี่ เป็นจังได๋เนาะ โอ้ ลูกน้องมาหลายแท้ โอ้ย โอ้ย คาบหน้าคาบหลังอยู่ หมานี่แม่ โอ้ แตกงงง โอ้ย บักดำ มาเงาเนี่ยฮะ งวดนี้เป็นไงเนาะ งวดนี้เนาะ มีตัวใดแน่เนาะ
งวดนี้แหละมันเข้ามา
ฮะ
มันงวดนี้แล้วที่เข้ามา
งวดนี้มันสิเข้า
แม่น
งวดนี้มันสิเข้ามา
วันก็ 331 มันออก 03 เนาะ
พุ้นเด้ พุ้นเด้ พุ้นน่ะ 850 พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 850 ตัวสีทองพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 850 น่ะ เขียนไว้ระวังหมาดุอีกต่างหาก ไป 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 พี่น้อง
เลขมันออกจากตัวเก่าเนาะ
เลขมันออกจากตัวเก่าติ
ออกจากตัวเก่าเนาะ
เลขออกจากตัวเก่ามาออก งวดนี้ก็สิพิเคราะห์พิจารณาเอาตั้งแต่
แม่น
เอาตั้งแต่นี่เด้อนี่ ใส่ละหลวงตานะ เอานี่ได้บ่
นี่เรียกตัวมันไหม
ใส่ตัวใด ใส่ตัวมันน่ะ โอ้ เขียนใส่กระดาษ เขียนกระดาษไว้จังดี นี่ เอาพี่น้อง
โอ้ย เขามาดึงไปแล้วตัวนี้
เขาเอาไปแล้วติ
เอาไปแล้วนี่มัน
นี่นะครับ หลวงตาแต้ม หลวงตาแต้ม 41 45 48 10 40 70 เด่น
001 170 ดิ
90
กันมากกว่ากันมาก
41 45 48 10 40 70 90
ตรงนั้นเด่น 6 64 ว่ะ มันไปตัวหนึ่งเหรอ มัน 16 เนาะ
สามตัวมี สามตัว สามตัว ใช่ละ สามตัวเด่น สามตัวเด่น
มีบ่
บ่มีหรอก
บ่มีหรอกวะ
อันนี้บ่มีครับ มีแต่สองตัว
ขนาดเรามาเอาไปสัก
นี่ โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาวิเคราะห์เอาเฉพาะไอ้ตัวเด่นเราเอา อันนี้คือให้เบิ่งซื่อๆ
ๆ แม่น
นะครับ เพราะว่าตัวเด่นเรานี่ส่วนมากเราจะเข้าตัวเด่น ถ้าเกิดผิดก็ผิดแต้มเดียวนะครับ สมชื่อหลวงตาแต้มนั่นแหละ ตัวเด่นนะครับ หนึ่ง เด่นสามตัว 140 กับ 258 140 กับ 258 นะครับ หลวงตาแต้ม ในงวดวันที่ 1 เฮ้ย วันที่ 16 วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับ หลวงตาแต้ม อ่ะ มาบัดที่นี่ มาวิเคราะห์นี่ครับ มาวิเคราะห์ตัวเด่นนี่ มาวิเคราะห์ตัวเด่นเพิ่นนี่ ตัวเด่นนี่ครับ ตัวเด่นของหลวงตานี่นะครับ มักจะขึ้นแต้มลงแต้ม เอาเฉพาะตัวเด่นนะครับ พี่น้อง อันตัวอื่นพี่น้องมักก็ลองจับเบิ่ง ลองจับดูเด้อ ตัวเด่นนี่ ถ้าจะเป็นขึ้นแต้มก็จะเป็น 91 บ่หลวงตา
แม่น
91 ถ้าลงเด้ เป็น 80 ใช่บ่ หรือว่าเป็นจังได อันนี้มันขึ้นมาได้ ขึ้นไปบ่รอดแล้วนี่ ไปบ่ได้แล้ว ถ้าขึ้นน่ะ ถ้าลงก็เป็น อันนี้มัน 90 นะแม่
เป็น 90
ครับ 90 แล้ว ถ้าขึ้นมาเป็น 91 ถ้าลงมาก็สิเป็นอีหยัง เป็น 8 เป็น 89 สิบ่ มันจะค่อยสิเป็น 90 นี่หลวงตา มาจากไหนหลวงตา งวดนี้ เอาพิเคราะห์พิจารณาเอาตั้งแต่ตัวเด่นนี่แล้ว
แม่น
เนาะ
แม่น
เพราะว่าผมจับทางได้ดูแม่ เบิ่งทรงเลยแม่ 90 นี่ ถ้าขึ้นแต้ม ถ้าขึ้นแต้ม หลวงตาเด่น ถ้าสมมติว่าหลวงตาเด่น 90 นี่เนาะ
เออ
เด่น 90 ถ้าเพิ่มมาอีกมันก็จะเป็น 991 สิแม่
แม่น
ถืกบ่ครับ
แม่น
ถ้าลงมาทางนี้ที่เป็นหยังมาที่นี่ เอา ถ้าลงไหม นั่นหลวงตา ถ้าเป็นลง ถ้าลงมานี่ เอา เนี่ย
มันแล้วแต่มันโกงไปเรื่อยแล้ว เพราะว่ามันหมดแล้วดิ มันหมดแล้ว มันสุดเลขแล้ว
สุดเลข มันสุดเลขกันบ่
สุดเลขแล้ว
99 สิบ่
บ่ไป บ่ไป
ไปบ่ฮอดติ
บ่ไป บ่ไป บ่ไปแบบนั้นเลขตัวนี้บ่ไปแบบนั้น
บ่ไป เลขตัวนี้บ่ไปแบบนี้
เออ
เอาจังไหนเนาะนี่เนาะ นี่แหละพี่น้อง ผมเอาเฉพาะตัวเด่นนี่แหละเนี่ย เอาเฉพาะตัวเด่น เด่น หลวงตาเด่นให้ 90
เด่น 90
ครับ ถ้าขึ้นก็เป็น 91
เนี่ย มันขึ้นลงอยู่
ถ้าลงก็จะเป็นนี่หยัง อ๋อ
คันตามันบ่นี่มันโกงไปเลย
ตอนนั้นก็จะตรงไปเลย
เออ ตรงไปเลย
นี่ เด่น 90 ถ้าลงมาเป็น 89 เป็นไปได้บ่หลวงตา
มันจะแยกไปแบบนี้นะ
แยกนะครับ
9 กับ 0 มันจะไปตัวหนึ่ง
9 กับ 0
บัดนี้ถ้ามีต้องจับใส่ของเจ้าของเลย จับต้นไป
อ๋อ
เออ ถ้าว่ามันก็โกงไปเลย
ถ้า 9 ไปยัง 0
เออ
ถ้า 0
ยัง 1
ถ้า 0 ไป
0 แทน 1 1 แทน 0
ถ้า 0 ไปก็สิยัง 9
เออ
ก็สิเป็น 9 หยัง ก็สิเป็นอีหยัง ถ้า 9 ไปยัง 1
เออ
10
แม่น
10
คือเขาไล่มา
ไล่จังได๋หลวงตา
กันมา กันมาจะมา 01 นี่ นี่ 40
ครับ
1 1 แทน 0 0 แทน 1
หลวงตา หลวงตามักตัวใดที่สุด เอางวดนี้ เอา หลวงตา
แต่ว่ามันสิมาตัวนี้แล้วนี่
ตัวใดครับ
แต่ว่าข่อยมักเด้นี่
มักตัวใด
นี่
ตัวใดครับ
นี่
48
48
อ๋อ
นี่ มันมาหลักสี่มันต่อไป
งวดนี้นะ
มักสี่มันต่อ คันมาก็มา 41 เลยแล้ว
ฮะ
มาก็มา 41 เลยแล้ว
ถ้ามาก็มา 41
เออ เอาเลย
เอาเลย
แม่น
อ๋อ นี่
ฝันเมื่อคืนนี่ได้นี่
วิ่ง ต้องสั่งก็วิ่ง 4
เออ
นะครับ พี่น้อง วิ่ง 4 เด้องวดนี้ นี่ เอา อันนี้คือเป็นเลขพิเคราะห์พิจารณา
แม่น
หลวงตาแต้ม เลขเด่นเรา เราให้เด่น 90
เด่น 90 เนี่ย
ครับ ถ้าขึ้นก็จะเป็น 91
เออ
ถ้าลงมาก็จะเป็น 10
แม่น
นะครับ ตามนี้เด้อ หลวงตาแต้ม บัดที่นี่ตัวมักตัวชอบของหลวงตา ตัวมักตัวชอบของหลวงตา ก็คือตัวนี้เด้อทุกคน นี่นะครับ 41
เจวะ
41 นะครับ นี่ตัวเดียวนะครับ นะครับ 41 ตัวเดียวเด้อนะครับ นะครับ 41 14 ตัวเดียวเด้อ หลวงตาแต้ม 41 14 ตัวเดียว
มันถืกแล้วอะไรเลย มันต้องไปซื้อมั่วดอก
มันถืกแล้ว
หลายตา
มันถืกแล้ว
เออ มันมั่ว มันหลายตัว มันมั่ว ถืกก็ถืก บ่ถืกก็คือ
มันถืกแล้ว บ่ต้องมาซื้อมั่ว มันถืกแล้ว บ่ต้องมาซื้อมั่ว บ่หลวงตา
เออ
อ๋อ 41 1 สามตัวก็ 140 กับ 258
ให้เขาทบทวนตัว ฮะ ตัวหกตัวนี่ นี่มันจะไปหลักใดนี่ เขาดึงใส่กัน เอามาแล้วก็ดึงใส่เลย
หกตัวเนี่ย
แม่น
มักตัวใดดึงเอาเอง
เออ ดึงเอาเลย
พี่น้อง พี่น้อง เอา พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเอา
เพราะมันมาหลักนี่วันเถอะ
นี่มาหลักนี่
เออ ซื้อไปซื้อไปก็จะฮู้ดึงเองมันน่ะ
เอ้ย ฮู้ทางอยู่เนาะ
เออ ฮู้ทางมันเลย จังเจ้าพวกเจ้ามาสิ เออ จัง 31 สิ มันก็ออก 03 นี่ 1 แทน 0 0 แทน 1
ก็นี่แหละ
เออ นี่ก็มันก็มาอันนี้ละอีกนี่
นี่แหละ
เออ เฮ็ดมาได้ซั่นเด้
9 กับ 0 เนาะ
เออ 9 กับ 0
ครับ 0 0 แทน 1 1 แทน 0 ก็จะเป็น 91
เออ ก็ คันมันมา 9 เนี่ย มันก็ 10 นี่แหละนี่
ก็จะมาตัวนี้
เออ ก็มา
เอา ตัวนี้ นี่ละพี่น้อง พิเคราะห์พิจารณาแล้ว มีอยู่แค่นี้ ผมจะเอาให้แค่นี้ละ เอาแค่นี้แล้วนี่ ผมจะเอาใช่ไหม ตัวเลขเรามากินน่ะ ไอ้ 141 นี่
เออ ทีนี้
ครับ เอาแค่นี้ เด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาหลายตัว เลขหลวงตาแต้มนี่บ่ต้องให้ เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็ นี่ ผมให้แค่นี้ ผมให้วิเคราะห์พิจารณาแค่นี้ นี่ 10 90 91 41
เออ
แค่นี้
เพียงนี้แล้ว
เอาซ้ำนี่นะครับ เอาวิเคราะห์พิจารณาไอ้เลขเด่นเรานี่แหละ
เออ พิเคราะห์เอาเลย
นะครับ พิเคราะห์พิจารณาเลขเด่นเรานี่แหละ แค่นี้ ซ้ำนี่ เราให้เด่น 90
นี่
ถ้าขึ้นแต้มก็จะเป็น 91
แม่น
ครับ ถ้าลงมาก็จะเป็น
1 แทน 0 แทน 1
ครับ ก็จะเป็น 10 แล้วว่าถ้าเป็น 89 บ่เป็นไปบ่ได้
ไปบ่ได้
ครับ ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
ครับ เอาตามนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ หลวงตาแต้มในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม กราบนมัสการครับ